คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
แน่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 เกมนี้ไม่ใช่เกมหมา แน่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 เกมนี้มันเป็นเกมแมว <laughs> อะไรก่อนอะไรก่อนโอ้ยช่วงนี้อารมณ์ดีนะพักผ่อนยาวนะพักยาวนะทุกคน <laughs> เราไปพักผ่อนมานะทุกคนนะวันนี้ไปท่องเที่ยวมาทุกคนคิดถึงกันไหมเจ๊ขวัญหายไปหลายวันเนี่ย คิดถึงกันไหมถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะเอ้ย มาเล่นเกมสนุกสนุกรอเจ๊ขวัญก่อนนะวันนี้เราพกทุนมาที่900นะจ๊ะกับเป็ด50 บาทแบบยั่วๆนะ มายาวไปยาวไปนะจ๊ะในช่วงเวลาพักผ่อนนะคะเราก็ต้องมีการรีแลกซ์ด้วยการมาเล่นสล็อตกันบ้าง <laughs> ไปไปไปอุ๊ยเข้าโคมทุกคนโครมไปเลยจ้าเต็มคาราเบล โคมเต็มคาราเบล <laughs> เห็นเขาพูดกันนะมันอะไรอะเต็มคาราเบลนะคะเต็มกราฟเต็มที่เต็มที่กับชีวิตที่สุด เอาแบบสุดยอดอะไรแบบนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เดาไปมั่วนะคะเรื่อยเปื่อยเรื่อยเอ่ยนะอุ้ยใบพัดเข้าดีสงสัยช่วงนี้อากาศร้อน <laughs> อุ้ยโคมก็เข้าดีนะทุกคน ปล่อยโคมบนลอยกระทงทุกคนลอยกระทงไปไหนกันบ้างไปปล่อยโคมกันหรือเปล่า ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดี <laughs> เลื่อยเปื่อยนะกลับมาครั้งนี้รู้สึกว่า alert มากขึ้นนะทุกคน <laughs> alert นะ ได้พักผ่อนหย่อนใจนะทุกคนช่วงนี้กลับมา alert อีกครั้งนะคะรู้สึกสดชื่นนะ อุ้ยพัดเข้าดีนะเย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะทุกคน ปังไม่ไหวเลิศไม่ไหวอะไรก่อน <laughs> หรือบอกทุกคนค่ายเกมที่จะขวัญเลยนะคะไปค่ายเกมของ PG สล็อต นะคะหรือว่า R PG สล็อต นะ <laughs> ทุกคน <laughs> ใครสนใจอยากเข้าไปทดลองเล่นก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นกันฟรีดูก่อนได้นะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไหมแนะนำเลยนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งด้วยนะคะรับชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ๊ะ <laughs> เกลียดตัวเองว่ะ ขอเสียงปกติที่หนึ่งค่ะ เลิศเยอะ ถึงไหนแล้วตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวขออีกนิดนะทุกคน เราขออีกนิดนะ ด้วยสายเลือดนักสู้นะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้บวกมาแล้วนะทุกคนบวกมาแบบเยอะพอสมควรนะ พอได้ค่าเที่ยวต่อนะทุกคน <laughs> พอได้ค่ะบาร์บีคิวเด้อหมูกระทงหมูกระทะอะไรเอ่ยประมาณนั้น ไปจ้ะสวย สวยเลิศ ปังไม่ไหวเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวโอ๊ยอะไรก่อนอะไรก่อน อะไรก่อน อ้าว อุ้ยพัดเข้าดีมากทุกคนอันนี้คูณ4นะจ๊ะ อะไรก่อน เสียงเหมือนคิงคองเลย <laughs> เท่านี้ก็สะสมแก่ใจเจ๊ขวัญแล้วนะคะทุกคนโอเคพอเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะจุ๊บๆทุกคนบวกมาเยอะอยู่เด้ออย่าลืมไปทดลองเล่นกันนะจ๊ะจุ๊บ